Hate all the blood on my hands and the sins that bleed from my soul. Take it all away, make it go away.
สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับก็ตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่ภายในพื้นที่ของสถานีรถไฟฟ้า BTS 5 แยกลาดพร้าวครับแต่คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาถ่ายบรรยากาศของการนั่งรถไฟฟ้าหรือถ่ายบรรยากาศของสถานีรถไฟฟ้านะครับแต่จะมาถ่ายบรรยากาศของสิ่งก่อสร้างครับที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้า 5 แยกลาดพร้าวครับ สิ่งนั้นก็คือตรงหน้าผมที่ผมชี้ให้ดูนะครับก็คือทางด้านของตึกช้างครับก็เป็นตึกที่สำคัญครับที่ตั้งอยู่บนถนนสองสายครับถนนสายแรกก็คือถนนพหลโยธินครับส่วนถนนสายที่2เนี่ยก็คือถนนรัชดาภิเษกครับซึ่งถือว่าเป็นในย่านธุรกิจที่สำคัญในโซนตอนเหนือของกรุงเทพมหานครนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปแบบใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ นี่คือบรรยากาศของตึกช้างครับสำหรับประวัติคร่าวๆของตึกช้างเนี่ยก็ได้รับการออกแบบและก่อสร้างโดยบุคคลสองท่านครับท่านแรกก็คือศาสตราจารย์ดร.อรุณชัยเสรีครับซึ่งท่านถือว่าเป็นวิศวกรครับส่วนบุคคลท่านที่2เนี่ยก็คือทางด้านของคุณองอาจ สาตรพันธ์ครับซึ่งท่านเป็นสถาปนิกแล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติในด้านทัศนศิลป์ครับสาขาสถาปัตยกรรมด้านการออกแบบนะครับ ได้ร่วมมือกันนะครับในการออกแบบแล้วก็ก่อสร้างตึกช้างขึ้นมาครับสำหรับตัวของตึกช้างเนี่ยสร้างเสร็จเมื่อปี 1997 ครับหรือถ้าเป็นปีพุทธศักราชเนี่ยก็เป็นปีพ.ศ. 2540 นะครับหรือเมื่อประมาณ 24 ปีที่แล้วครับสำหรับตึกช้างก็ไม่ได้มีอายุเก่าแก่มากนะครับถือว่าเป็นตึกที่อยู่ในยุคโมเดิร์นหรือว่ายุคสมัยใหม่นะครับ สำหรับตัวตึกเนี่ยก็มีทั้งสิ้น 32 ชั้นนะครับถ้าวัดจากความสูงจากพื้นดินเนี่ยก็มีความสูงทั้งสิ้น 102 เมตรครับถ้าตีเป็นฟุตเนี่ยก็ประมาณ 335 ฟุตนะครับ ภายในตึกช้างเนี่ยก็ถือว่ามีพื้นที่กว้างขวางนะครับแล้วก็มี เป็นส่วนต่างๆเนี่ยมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่ทำการสำนักงานนะครับในส่วนของที่พักอาศัยนะครับรวมถึงในส่วนของเป็นลานกิจกรรมลานนันทนาการต่างๆครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีธนาคารอยู่ด้านในแล้วก็มีทางด้านของไปรษณีย์รวมถึงอู่ซ่อมรถอยู่ด้านในด้วยครับผมก็ไม่เคยเข้าไปเหมือนกันครับได้แต่ถ่ายภาพบรรยากาศจากด้านนอกครับคือถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าเนี่ยเราก็สามารถถ่ายภาพเห็นได้นะครับสามารถมองเห็นได้ครับเพราะว่าบริเวณของตึกช้างเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าทั้งสิ้น2สถานีครับสถานีแรกก็คือสถานีที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับก็คือสถานี5แยกลาดพร้าวนะครับส่วนสถานีที่2ที่อยู่ใกล้ๆกับตึกช้างอย่างมากที่สุดเนี่ยก็คือทางด้านของสถานีพหลโยธิน 24 นะครับ ส่วนตรงใกล้ๆกันนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับทางด้านนี้ที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยก็จะเป็นทางที่รถไฟฟ้าจะวิ่งไปสุดปลายทางที่ทางด้านของสถานีคูคตในจังหวัดปทุมธานีนะครับ ส่วนด้านนี้ครับก็จะเป็นการวิ่งย้อนกลับมานะครับ ก็จะไปวิ่งสุดปลายทางที่ เคหะของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ถือว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยวิ่งผ่าน 3 จังหวัดเลยครับ ก็คือทางด้านของปทุมธานี กรุงเทพมหานคร และก็ทางด้านของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สำหรับตึกช้างนะครับ ก็การออกแบบเนี่ยทางด้านของศาสตราจารย์ดร.อรุณชัยเสรีเนี่ยท่านมีความชื่นชอบในตัวของช้างอยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้มีการออกแบบ ตึกอาคารตรงนี้เนี่ยให้เป็นรูปของช้างนะครับเนี่ยครับเราสามารถมองเห็นได้อย่างโดดเด่นครับ เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานี่หลายคนก็ทึ่งแล้วก็แปลกใจครับว่าทำไมตึกตรงนี้เนี่ยต้องออกแบบเป็นรูปช้างครับ ทางด้านของศาสตราจารย์อรุณชัยเสรีเนี่ยนอกจากท่านมีความชื่นชอบในเรื่องของช้างแล้วเนี่ยท่านยังมองว่าทางด้านของช้างเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนะครับ ก็เลยเอาทางด้านของช้างครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบสร้างตึกตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้รับการขนานนามว่าตึกช้างมาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทางด้านของตึกช้างครับในปี 2011 เนี่ย ได้รับการ ยกย่องแล้วก็ได้รับรางวัลจากทางด้านขององค์กร CNN Go นะครับ ซึ่งจัดอันดับครับว่าเป็นตึกที่มีความโดดเด่นมีเอกลักษณ์ ถือว่าอยู่ในอันดับที่ 4 เลยนะครับจากทั้งสิ้น 20 อันดับครับ อันดับที่ 1 ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็คือทางด้านของตึก Empire State นะครับที่ตั้งอยู่ในมหานครนิวยอร์กของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนตึกช้างของเราเนี่ยได้อันดับที่ 4 ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ ส่วนตึกแปลกๆที่มีลักษณะโดดเด่นภายในกรุงเทพนอกจากตึกช้างแล้วเนี่ยก็ยังมีทางด้านของตึก ตรงสาทรนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกกันว่าตึกหุ่นยนต์นะครับ เนี่ยครับก็จะมี 2 ตึกครับในกรุงเทพที่มีลักษณะโดดเด่นครับหนึ่งก็คือตึกช้างในแขวงจอมพลเขตจตุจักรของกรุงเทพนะครับ ส่วนตึกที่ 2 ก็คือตึกหุ่นยนต์นะครับที่อยู่ในเขตสาทรนะครับ ตอนนี้นี่ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่เป็นเวลาประมาณ 18:23 นาทีครับก็เป็นช่วงเย็นครับคนกำลังเลิกงานครับ วันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่เป็นวันธรรมดานะครับ เนี่ยครับถนนสายนี้ครับจะวิ่งมุ่งหน้าไปยังถนนพหลโยธินนะครับ ก็รถราค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของทางเดินสกายวอล์กนะฮะ นะครับบรรยากาศในช่วงเย็นๆครับบริเวณของ ตึกช้างแล้วก็ในส่วนของ ถนนพหลโยธินครับ ตรงด้านตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของศูนย์โตโยต้าแล้วก็จะมีห้างเทสโก้โลตัสนะครับ บรรยากาศในช่วงเย็นๆที่กรุงเทพมหานครครับในเขตจตุจักรนะครับ เอาครับก็คงจะประมาณนี้สำหรับการรีวิวเรื่องราวของตึกช้างที่ตั้งอยู่ในแขวงจอมพลเขตจตุจักรของกรุงเทพมหานครครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ